สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอาบรรยากาศเพื่อนกำลังเก็บ ชะอม กำลังเก็บชะอมอยู่ ชะอมเขายอดสวยนะคะเนี่ย เดี๋ยวจะไปทอดไข่เจียว เจียวไข่ ดูเท่าแก่นะ เท่าแก่เจ้าของสวนทุเรียน เก็บบรรยากาศนะคะ จะพาไปดูนั่นดู เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตรงนี้นะคะ ดูสิ ยอดเขาสวยสวย โน่ ยอดเขาสวยงามเลย อยู่ในสวนทุเรียนนะคะ เข้าไปถึงข้างในนู่นแหละ บรรยากาศสวนทุเรียน อยู่กับบรรยากาศสวนทุเรียน ทุเรียนกำลังแตกใบอ่อน กำลังแตกใบอ่อน สวยงามเลย ไม่มีอะไรถ่ายก็ถ่ายสวนทุเรียนนี่แหละ ให้เพื่อนๆรับชมนะคะ ดูเขาแตกใบอ่อนสวยงามมากเลย ฮะ ฮะ อะไรนะ อ๋อ ไอ้ตังเหรอ ไปไหนล่ะ มันวิ่งกลับบ้านแล้วมั้ง เหรอ ไม่เห็นมันเหรอ ตอนนี้สงสัยมันกลับบ้านแล้วมั้ง หาหมานะคะ หมาชื่อตัง <laughs> หมาก็ชื่อตัง สงสัยมันวิ่งกลับบ้านมาแล้วแหละ เก็บบรรยากาศความสวยความงาม ถ่ายบรรยากาศรอบๆ
ต้นหม่อนก็มีนะ
นี่ต้นหม่อนที่บ้านก็มี กำลังออกลูกเลย ของจุ๋มก็ปลูกใช่ไหม อ๋อ อ๋อ ลูกหม่อน อันนี้มันยังไม่มีลูกนี่ ยังไม่ออกลูก แต่มีต้นหม่อน ยังไม่ อ๋อ เขากำลังออก ลูกหม่อนเขากำลังออก มีแต่สวนทุเรียนทั้งนั้นเลยนะคะนี่ มีแต่สวนทุเรียนทั้งนั้นเลย เพื่อนเขาเก็บผักชะอมอยู่ เอาบรรยากาศในสวนทุเรียนมาให้เพื่อนๆรับชมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมดูบรรยากาศจ้า ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ